สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะฮะพบกับณัฐกันรายวันในวันที่ตรงกับวันอาทิตย์นะครับที่ 23 นะครับเดือน มกราคมแล้วนะครับวันนี้ฤกษ์งามยามดีมีครับวันนี้ก็เรียกว่าภูมิปาโลฤกษ์นะครับภูมินะครับหรือว่าภูมินะครับหรือภูมิแผ่นดินนะครับพระภูมินะครับก็คือแผ่นดินแปลว่าทำอะไรที่เกี่ยวกับบ้านนั่นเองนะครับบ้านหรือที่ดินอาจจะ เรียกว่าขึ้นบ้านใหม่ก็ได้นะครับประพรมน้ำมนต์ที่บ้านนะครับเคลียร์ข้าวเคลียร์ของที่บ้านนะครับวันนี้เป็นวันเหมือนก็จะ Big Cleaning Day ก็ได้นะครับคือจัดบ้านนะครับแล้วก็เอาของที่ไม่ใช้ออกนอกบ้านนะครับแล้วก็ไปดูบ้านนะครับหรือว่าจะตัดสินใจเลือกซื้อบ้านเลือกซื้อที่เลือกซื้อคอนโดนะครับประมาณนี้นะหรือว่าจะยังไม่ตัดสินใจเดี๋ยวไปดูก่อนนะครับหรือว่าเหมือนกับสถานที่คู่บุญนะครับเขาจะดึงเราไปหานะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็เรื่องของเลขมงคลนะครับในช่วงวันนี้นะครับมีดังนี้ครับมาเอาแต่ก่อนบอกเลขเดี๋ยวผมลืมนะครับผมลืมทุกทีเลยว่าพูดเลขจบปุ๊บผมก็จะตัดบทเลยนะครับ ฝากนิดนึงนะครับเรื่องของการนะฮะทำคลิปนี้ไว้นานแล้วนะครับเรื่องของมีบุญจึงทำให้ชาตินี้ไม่มีคู่นะฮะแปลกไหมมันมีเรื่องแปลกๆนะครับมีบุญนะครับเลยทำให้ชาตินี้บางคนที่โสดนะครับแล้วก็พยายามโหยหาความรักแล้วก็พยายามจะมีคู่แล้วท้ายที่สุดก็ไม่มีคู่ทีหรือบางคนอาจจะแต่งงานแล้วก็หย่าแล้วก็แต่งงานแล้วก็เลิกอะไรครับหลายรอบแล้วนะครับแล้วก็ยังโหยหาอยู่นะครับแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองมันหรือว่าชาตินี้มีกรรมเลยไม่มีใครมาเป็นคู่กับเราไม่ใช่ครับบางทีคุณอาจจะมีบุญจึงทำให้ไม่มีคู่นะครับก็ได้นะครับลองไปฟังรายละเอียดในนี้นะครับมันจะมีแตกย่อยๆแล้วก็ลงลึกนะครับในหลายๆเรื่องนะครับทำให้บางทีมันจะได้รู้ตัวเองว่าจริงๆเราโสดบางทีมีบุญนะเพราะอะไรแบบนี้นะครับเป็นเหตุเป็นผลแก่กันนะครับก็ลองพิมพ์เข้าไปดูครับมีบุญจึงทำให้ชาตินี้ไม่มีคู่นะครับโอเคครับเรื่องของฤกษ์งามยามดีนะครับในช่วงวันนี้นะครับอ๋อเลขมงคลเลิกกันแล้วเลขมงคลนะฮะวันนี้มีเลขอะไรบ้างมีอย่างนี้ครับเลขแรกคือเลข4นะครับเลขต่อมานะครับคือเลข5นะฮะต่อมาครับคือเลข9นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับคือเลข3นะครับส่วนเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกวันนี้คือเลข6นะครับแล้วก็สีที่ถูกโฉลกนะครับในช่วงวันนี้นะฮะสีแรกครับเด่นๆอันดับ1เลยนะครับคือสีเขียวนะฮะสีต่อมาอันดับ2คือสีชมพูนะครับสีต่อมาอันดับ3นะครับคือสีส้มนั่นเองนะครับ3สีนี้นะส่วนสีที่ไม่ค่อยถูกโฉลกหรือว่าเลี่ยงๆนะครับในช่วงวันนี้คือสีฟ้านะครับประมาณนี้แหละเนาะ จริงๆมีบุญทำให้มีคู่เกี่ยวนะ เรื่องของคู่บางทีเราก็พูดยากเนาะคู่บุญคู่กรรมอะไรพวกนี้นะครับคู่บุญคู่กรรม นึกถึงอย่างนึงนะสมัยก่อนนะครับสมัยลูกผมบวชนะครับผมบวชบนวัดนะครับบนเขาไม่ใช่บนวัดบวชวัดเลยแหละ อยู่บนเขานะครับเขาที่ค่อนข้างจะไปมาขึ้นมาค่อนข้างยากนิดนึงนะครับแล้วก็กลางคืนจะมืดน่ากลัวมากแล้วก็มีภูเขาลูกเดียวที่ข้างบนมีแต่วัดอย่างเดียวไม่มีบ้านคนอยู่นะฮะเป็นวัดแล้วก็เป็นศาลาอะไรอยู่บนนั้นนะครับแต่ว่าข้างล่างก็จะเป็น เป็นศาลาการประเรียนแล้วก็เมรุนะครับอยู่ข้างล่างเลยนะครับแล้วก็ทางขึ้นก็เป็นป่าโดยรอบเลยนะครับเพราะฉะนั้นบันไดก็จะเป็นตรงแล้วก็สองข้างทางเคยเล่าให้ฟังนะที่เป็น เจดีย์เป็นโกฏเป็นอะไรพวกนี้นะครับก็จะสมัยโบราณคนสมัยโบราณก็จะ ฝังนะครับทั้งกระดูกหรือไว้กระดูกหรือไว้อะไรเงี้ยนะครับคือตามเชิงเขานะครับเพราะว่าหนึ่งน้ำมันไม่ท่วมด้วยนะครับมันก็จะได้ว่ายสะดวกกันเนาะเพราะฉะนั้นก็จำได้นะบางทีความคิดเราเนี่ยมันทำให้หลอกเราเองก็มีนะเคยไหมมันหลอกตัวเองนะครับคือมีบางวันที่ บนเขาเนาะแล้วก็พระน้อยมากครับแล้วก็มีงานศพจำได้แล้วนะฮะแล้วผมไม่ได้เป็นพระใหม่ก็เลยไม่ได้ลงไปข้างล่างอยู่ข้างบนคนเดียวเลยนะฮะแล้วทั้งท่านเจ้าอาวาสแล้วก็พระรูปอื่นนะครับอีกประมาณ 2-3 รูปนะครับข้างบนมีพระน้อยก็ลงไปสวดนะครับข้างล่างแล้วก็โอ้ออกไมค์เสียงดังเลยนะฮะก็ขึ้นมาข้างบนเลยเสียงขึ้นมา เราก็นอนมันก็เนาะนั่งนั่งนอนนอนก็กระสับกระส่ายนะครับคือทั้งเสียงสวดนะครับแล้วก็ทั้งกุศลาทั้งอะไรโอ้โหแล้วก็วันนั้นช่วงนั้นก็ลมแรงนะครับหน้าหนาวลมมันแรงนะครับต้นไม้กิ่งไม้ร่วงกองแกงกองแกงนะครับเพราะว่าลมมันแรงนะครับหลอนหลอนมากเลยจำได้แล้วว่าบางทีความคิดเรามันก็หลอกนะฮะบางทีกลัวนะออกมาข้างนอกเลยนะผมก็เอาเก้าอี้มาตั้งแล้วก็ไหนๆก็กลัวแล้วนะครับก็เลยใช้วิธีก็เรียกว่าไม่ได้กลัวแบบกลัวลนลานคือมันก็กล้ากลัวนะครับมันก็ต้องมีความกล้านะถ้ากลัวอย่างเดียวมันไม่รอดแน่นะฮะก็เลยกล้าเปิดประตูมาแล้วก็เอาเก้าอี้นั่งนะครับแล้วก็มอง รอบๆเป็นป่าหมดเลยนะครับแล้วมองรอบเลยครับจะดูว่ามันมีผีมีวิญญาณจริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าไอ้ความกลัวมันเลยทำให้แบบช็อตนะฮะช็อตคือมาดูเจอกันหน่อยก็ดีนะประมาณนี้ครับก็ดูนู่นดูนี่รอบด้านเลยนะฮะลมก็พัดใบไม้กิ่งไม้ก็ร่วงนะครับลมก็พัดอยู่เลยนะฮะพอเราออกมาว่า ออกมาเลยก็ได้นะไม่ไหวแล้วกลัวเกินแล้วนะฮะก็ลมก็ยิ่งพัดอยู่เลยนะสักพักหนึ่งประตูก็เปิดนะฮะประตูเก็บห้องที่เก็บพวกฝาโลงนะฮะห้องเก็บของโลงเพียบเลยก็เปิดนะครับก็พยายาม ข่มใจก็ไปปิดประตูครับแล้วก็มันไม่มีกลอนนะฮะก็เลยเอาไม้มาคั่นนะฮะก็เลยออกมานั่งตัวอื่นต่อตรงเดิมต่อนะครับอีกสักพักหนึ่งลมพัดประตูเดิมนะฮะไม้มันหักเปิดไม่ได้นะฮะก็นั่นนะฮะคือหลอนไปเองไป อีกสักชั่วโมงนะครับก็ลมก็สงบแล้วก็พระท่านสวดเสร็จนะครับก็ขึ้นมานะครับแปลกอย่างนะตอนสวดเนี่ยลมพัดแรงมากพอสวดจบนะฮะลมสงบเลย เราก็เข้าห้องนะครับเพราะว่า รู้แล้วเดี๋ยวพระท่านอีกสักครึ่งชั่วโมงขึ้นมาประมาณนี้ครับก็กลายเป็นไม่มีอะไรฮะเราหลอกตัวเองนะครับ <laughs> มาเล่าให้ฟังเดี๋ยวดูดวง12ราศีครับเนื้อเล่ากลางคืนเดี๋ยวคนกลัวกันครับโอเคครับ ชาวราศีเมษพฤษภแล้วก็เมถุนครับเริ่มที่เมษนะครับวันนี้เป็นวันที่มีพลังนะครับมีพลังหลากหลายอย่างอะไรที่เราแบบอยากทำเนาะผมว่าได้ทำแล้วก็ทำไปเลยนะครับมันมีแนวโน้มที่ว่าอะไรที่เราแบบยากๆนะครับมันจะทำได้แล้วก็มีแนวโน้มที่เราทำอะไรสักอย่างหนึ่งครับมันจะสำเร็จนะครับฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่ดีนะครับในการทำในกิจกรรมที่เราอยากทำนะครับวันนี้สิ่งที่จะเป็นปัญหานะครับคือ คนในครอบครัวหรือว่าคนใกล้ตัวนะครับไม่ใช่ปัญหาคือแบบ ทำอะไรที่มันวุ่นวายนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะมีอะไรเคืองๆขุ่นๆอะไรอยู่บ้างนะครับในช่วงวันนี้สิ่งที่จะ เรียกว่าตั้งใจอยากทำอะไรที่เกี่ยวกับบ้านหรือว่าจัดบ้านเคลียร์บ้านนะครับหรือว่ากิจกรรมอะไรหลากหลายอย่างในบ้านมันอาจจะทำไม่ค่อยราบรื่นนะครับหรือว่าอยู่ไม่ติดบ้านมีเหตุให้ต้องออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะออกสั้นออกยาวอะไรก็ตามคือ ไม่ได้อยู่ทั้งวันประมาณนี้ครับส่วนถ้าใครที่แบบจำเป็นต้องอยู่เพราะว่าฉันไปไหนไม่ได้ฉันกลัวโควิดมากอะไรนะครับวันนี้จะขลุกขลักนะครับแปลว่าวันนี้ อะไรที่อยู่ที่บ้านหรือว่าทำอะไรที่อยู่ที่บ้านไม่ค่อยราบรื่นนักแต่อยู่ข้างนอกทำอะไรค่อนข้างจะสำเร็จแล้วกันนะครับแล้วก็เรื่องของการเงินวันนี้ค่าใช้จ่ายเป็นเรื่องของการกินนะครับกับการซื้อของที่เราจำเป็นซื้อของที่เราอยากได้ซื้อของที่ให้กับคนในครอบครัวประมาณนี้นะครับวันนี้ดูภารกิจใครที่ภารกิจนะครับบางคนอาจจะยังทำงานอยู่บางคนอาจจะทำงานฟรีแลนซ์บางคนอาจจะยังทำกิจกรรมอะไรก็ตามคนอาจจะค้าขายนะครับในช่วงวันนี้เป็นวันที่ดีในการที่จะทำสิ่งต่างๆวันนี้ดูจะเหนื่อยพิเศษนะผมว่าสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือ มันเหนื่อยนะครับวันนี้ค่อนข้างเพลียนะบางทีอาจจะมีอะไรทำทั้งวันนะฮะกลายเป็นวันนี้เวลาหมดไวนะครับความรักบ้างนะครับในช่วงนี้คนที่โสดคุยกับใครวันนี้จะราบรื่นคุยกับใครรู้สึกว่าโอเคคุยแล้วชอบเนาะคุยแล้วรู้สึกว่าดีด้วยนะครับหรือว่าคุยแล้วมันมีความคืบหน้านะครับในความรักเพิ่มมากขึ้นส่วนคนที่มีคู่มีแฟนหรือมีครอบครัวแล้วนะครับวันนี้เป็นวันของ จะบอกว่าครอบครัว 100% ก็อาจจะไม่ใช่นักเพราะว่ามันจะมีอารมณ์ขุ่นๆเล็กๆนะครับกับคนในบ้านคนในครอบครัวอยู่บ้างนะครับแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่มันเป็นแค่เรื่องอาจจะกังวลก็ได้นะบางทีเราไม่ได้ขุ่นเคืองโมโหแต่ว่าเรากังวลนะครับอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะมันก็เลยกลายเป็นวันนี้ก็อย่าไปซีเรียสกับคนในบ้านแล้วกันแล้วก็เมตตาเยอะๆนะครับประมาณนี้มากกว่าแล้วก็ถ้าทำอะไรเกี่ยวกับคนในครอบครัวนะครับก็เรียกว่าทำได้นะคุณจะไปไหนไม่รู้ว่าพาไปไหนหรือทำอะไรก็ตามกิจกรรมก็มีตามปกติครับเพียงแต่ว่า อาจจะมีอารมณ์แบบขุ่นๆเคืองๆนะครับขัดใจแฟนเราขัดใจลูกเราอะไรอยู่บ้างประมาณนี้นะครับอย่าถือสาความแล้วกันแล้วก็สุขภาพร่างกายครับวันนี้ที่ต้องระมัดระวังครับกรดไหลย้อนแล้วก็มันเป็นเรื่องของระบบย่อยอาหารกับระบบขับถ่ายเพราะฉะนั้นแปลว่าเราก็ต้องระมัดระวังเรื่องของท้องผูกท้องเสียแล้วก็เรื่องของ อะไรนะกระเพาะปัสสาวะไม่ใช่กระเพาะปัสสาวะกระเพาะโรคกระเพาะ แม่กระเพาะปัสสาวะไปนู่นเลยเนาะ โรคกระเพาะนะครับอาหารไม่ย่อยอ่ะประมาณนี้นะครับ ไปนู่นเลยกระเพาะปัสสาวะโอเคนะครับต่อมานะ ท่านที่อยู่ในวัยสวครับนะอันนี้ใช่ครับกระเพาะปัสสาวะนะครับเพราะว่ามุมดาวมันอยู่ในตำแหน่งนะครับคือช่วงเอวกลางลำตัวลงไปแล้วนะครับ1กระเพาะปัสสาวะ2มันจะพันไปถึงหลังล่างนะฮะก้นกบประมาณนี้เห็นไหมรอบด้านเลยน่าจะมีปัญหาประมาณนี้นะครับโอเคต่อมาชาวราศี พฤษภบ้างนะครับผู้ที่เกิดในราศีพฤษภเนี่ยจังหวะชีวิตนะครับมันมีดวงเกี่ยวกับการแก้ปัญหาอะไรต่างๆนานาก็แก้ได้นะครับมันมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือท่านที่ตั้งใจนะครับจะให้ใคร มาช่วยเหลือหรือทำกิจกรรมอะไรต่างๆนานานะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ดีนะครับในการเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครนะแล้วก็วันนี้มีดวงทำอะไรจุกจิกนะครับทั้งวันเลยครับวันนี้เป็นวันหนึ่งนะที่เวลาหมดไวนะครับฉะนั้นเมื่อเวลาจะหมดไวคุณก็ต้องรีบทำอะไรตั้งแต่ ตื่นนอนเลยนะบางคนแบบตื่นสายเนาะเพราะว่าจะนอนดึกนะครับแต่ว่าภารกิจวันนี้เพียบเลยเพราะฉะนั้น อาจจะต้องดึงเวลาหน่อยหรือว่าตั้งแต่คุณตื่นก็อย่าเออระเหยแล้วกันเพราะว่าถ้าใครที่มีกิจกรรมอะไรที่ตั้งใจก็รีบทำให้จบโดยไวนะครับแล้วก็ประการต่อมาท่านที่ มีเขาเรียกว่า ค้าขายคืออะไรที่เกี่ยวข้องกับเงินและธุรกิจนะครับวันนี้การค้าขายระวังลูกค้าผิดนัดนะครับหรือว่ามีการเลื่อนนัดหรือบางทีจะเป็นเรื่องของการทอนเงินผิดหรือเข้าใจนะครับสื่อสารผิดพลาดเพราะฉะนั้นคุณต้อง พูดหรือว่าสื่อสารนะครับกับคนที่เราคุยด้วยอาจจะเป็นลูกค้าหรือคู่ค้าคู่เจรจาหรืออะไรก็ตามนะครับวันนี้ต้องชัดเจนแล้วก็อย่าคลุมเครือนะครับคุณจะลดหรือไม่ลดก็แล้วแต่นะครับคือมันต้องชัดเจนนะครับแล้วก็พยายามแบบ บางทีอาจจะหลงหลงลืมในราคาอะไรพวกนี้ด้วยครับฉะนั้นวันนี้เรื่องตัวเลขแล้วก็ความจำไม่ค่อยดีนะครับหาเครื่องไม้เครื่องมือมาช่วยเหลือได้ก็ช่วยนะครับแล้วก็เรื่องของการเงินโดยทั่วไปครับค่าใช้จ่ายเป็นเรื่องของการกินนะครับหลักๆเลยนะแล้วก็การเดินทางครับแล้วมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของรถเข้ามาด้วยนะครับหรืออาจจะซื้อนะครับหรือว่าซ่อมรถอะไรพวกนี้เกี่ยวกับรถนะครับเริ่มเข้ามาแล้วแล้วก็อีกอย่างครับมันมีของใช้หมดพร้อมๆกันวันนี้ค่าใช้จ่าย มาแบบเต็มเต็มนะครับจับเต็มเต็มเลยโอเคนะฮะแล้วก็ต่อมา ความรักนะครับวันนี้ทั้งคนโสดคนที่ไม่โสดความรักวันนี้ค่อนข้างจะดีนะครับในการพูดคุยในการ คบหาในการพบเจอในการทำกิจกรรมต่างๆนานาด้วยกันความรักค่อนข้าง จะสมบูรณ์นะครับแล้วก็แก้ปัญหาอะไรต่างๆนานาก็เรียกว่าได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับความรักค่อนข้างดีแหละนะแล้วก็เรื่องของ แต่ต้องระวังลูกเขาเรียกแฟนป่วยไข้ไม่สบายแล้วก็ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงเราป่วยไข้ไม่สบายนะครับฉะนั้นช่วงนี้ต้องดูแลคนใกล้ชิดเราด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของตัวเราเองครับสุขภาพร่างกายต้องระมัดระวังคือปวดหัวครับไมเกรนนะครับรวมไปถึงเรื่องของช่วงนี้เหนื่อยง่ายเพลียง่ายหายใจมันเหมือนกับไม่เต็มปอดฉะนั้นช่วงนี้ต้องฝึกหายใจแล้วก็อยู่ในสถานที่ที่อากาศดีๆบ้างนะครับแล้วก็ต่อมาเรื่องของท่านที่อยู่ในวัยสวครับวันนี้ยังเป็นเรื่องของกรดไหลย้อนครับหรือว่าโรคกระเพาะครับอยู่กลางลำตัวแล้วก็เรื่องการปวดหลังประมาณนี้ครับช่วงพันลำตัวนี้นะโอเคครับต่อมาชาวราศีเมถุนนะครับในกิจกรรมต่างๆที่ทำในช่วงวันนี้เป็นวันที่ การงานนะครับเป็นไปได้ด้วยดีนะครับไม่มีปัญหาเดิมๆปัญหาซ้ำๆซากๆนะครับแล้วก็เราก็จะแก้ได้นะครับวันนี้เป็นวันที่ มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของบ้านและครอบครัวนะครับหรือข้าวของเกี่ยวกับครอบครัวมากเป็นพิเศษบางทีคุณอาจจะต้องนัดหมายกับญาติพี่น้องไปกินอะไรกันนะหรือบางคนอาจจะซื้อข้าวของบางอย่างที่มันจำเป็นต้องใช้แล้วก็ มันหมดพอดีนะครับคือวันนี้ค่าใช้จ่ายมันรวมๆมากันเยอะต่อกระบวนมากันเลยหลักๆเป็นเรื่องของบ้านคนในบ้านคนในครอบครัวประมาณแบบนี้นะครับนี่คือสิ่งที่จะเจอนะครับแล้วก็ประการต่อมานะมีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การแก้ปัญหาให้กับญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงแล้วก็ ให้กับคนที่เราอยู่ก็เรียกว่าคนที่เรารักประมาณนี้นะครับช่วงนี้เราจะเป็นที่พึ่งทางกายใจนะฮะให้กับคนรอบข้างหรือญาติพี่น้องนะครับหรือคนที่เรารักและผูกพันนะครับเราสามารถช่วยเหลือเขา ในบางเรื่องได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ประการต่อมาเรื่องของการเงินนะครับในช่วงนี้ค่าใช้จ่ายขอเตือนนิดนึงนะมันมีข้าวของบางอย่างมันหายนะครับหรือว่าพังนะฮะบางทีมันจะเขาเรียกว่าเงินเสียเงินแบบปุบปับฉับพลันนะครับแล้วก็ในมุมของความรักนะครับคนโสดวันนี้คุยกับใครเรียกว่าดีนะครับเหมาะการคุยใกล้จะจีบติดแล้วก็ได้หรือบางคนแบบลุ้นๆนะครับมีโอกาสที่จะจีบได้ประมาณนี้นะครับเรียกว่าความรักใครที่โสดอยู่แล้วคุยกับใครอยู่นะครับมีโอกาสที่จะผันตัวกลายเป็นคนรักนะครับประมาณในเวลาต่อมานะแล้วส่วนคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วนะครับความรักวันนี้ค่อนข้างดีนะครับในการพูดคุยในการแก้ปัญหาในการช่วยเหลือกันและกันนะครับแต่ระยะนี้ช่วงนี้เราอาจจะไม่ค่อยมีพลังสักเท่าไหร่นะครับแฟนดวงเสริมเรามากกว่าเราดวงเสริมแฟนแสดงว่าช่วงนี้จะเหตุผลกว่าใดก็ตามนะครับแฟนเราพอจะช่วยเหลือหรือว่า ก็เรียกแก้ปัญหาหรือว่าเป็นที่รับฟังนะครับหรือว่าจะอยู่ข้างๆกันแล้วไอเดียบางอย่างของเขานะครับเอามาใช้ในการแก้ปัญหาส่วนตัวของเราได้มันก็กลายเป็นว่าวันนี้เป็นวันที่แฟนดวงเสริมเรานะครับแล้วก็ต่อมาโอแต่ระวังเรื่องของป่วยไข้ไม่สบายครับตัวเองนะครับ1โรคภูมิแพ้2นะครับจะบอกว่าโรคประจำตัวใครที่เป็นโรคประจำตัวอะไรวันนี้มันอาจจะปะทุขึ้นมาได้นั้นต้อง save ร่างกายด้วยเนาะบางทีมันก็เหนื่อยเพลียบ้างนะครับใครที่ทำงานวันนี้ ลูกน้องบริวารนะครับจะสร้างปัญหาให้กับเรานะครับแล้วก็เรื่องของท่านที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วนะครับวันนี้เป็นวันที่ดีในการพบเจอหรือพูดคุยอย่างที่บอกนะครับแต่ว่าข้อนึงนะ ท่านที่มีครอบครัวแล้วนะครับวันนี้ระวังลูกหลานหรือสัตว์เลี้ยงป่วยไข้ไม่สบายด้วยนะครับแต่ว่าแฟนหรือว่าจะสามีภรรยาของเรานะครับก็เรียกว่าช่วยเหลือนะครับเราได้เป็นอย่างดีนะแล้วก็ช่วงนี้ แฟนขี้บ่นหน่อยครับทนทนนิดนึงนะบางทีก็พูดหรือบ่นอะไรเขาก็ไม่รู้นะครับก็ชินๆได้แล้วเนาะเขาก็เป็นอย่างนี้แหละแล้วก็ต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายครับ เติมนิดนึงนะคนที่เวลาช่วงนี้นะครับต้องไปอยู่ในสังคมมันมีดวงติดเชื้อได้ง่ายเพราะฉะนั้นเมถุนนะครับติดเชื้อได้ง่ายส่วนท่านอยู่ในวัยสวต้องระวังอย่างครับคือเรื่องของเรียกว่าอาหารเป็นพิษใช่ละ อาหารทานอะไรช่วงนี้ต้องดูดีๆแล้วก็ต้องเลือกอาหารแล้วก็อย่าทานรสจัดนะครับ อย่าเพิ่งเสี่ยงร้านอะไรที่แบบไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าดวงเหมือนกับธาตุไม่ค่อยแข็งแรงนักพอทานอะไรนิดนึงแล้วมันป่วยได้ง่ายประมาณนี้นะครับโอเคมาดูบทสรุปบ้างนะครับเริ่มที่ชาวราศีเมษนะครับในช่วงวันนี้ครับกิจกรรมมันมีความคืบหน้าหลากหลายอย่างไปในทางที่ดีขึ้นนะครับแต่ว่าอุปสรรคต่างๆนานาวันนี้คืออยู่ไม่ติดบ้านอยู่ไม่ติดที่ถึงอยู่ติดที่ก็รู้สึกว่าร้อนๆที่อยู่บ้างหรือว่ามีเรื่องอะไรให้ขุ่นเคืองใจที่อยู่ในบ้านนะครับก็ออกไปซื้อข้าวหน้าปากซอยทานบ้างหรือว่าอาจจะ เดินตากแอร์บ้างสั้นๆก็ได้ทางแก้นะแล้วก็ค่อยกลับเข้ามานะครับคือจะอยู่ 100% เลยวันนี้จะมีเรื่องขุ่นๆเคืองๆหรือว่าอะไรที่ไม่ค่อยสบอารมณ์สักเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับโอเคหรือบางคนมีแบบสนามหญ้าหน้าบ้านข้างบ้านหลังบ้านก็ตัดหญ้านะฮะคือได้นะคือวันนี้ต้องเหนื่อยๆอ่ะดวงต้องเหนื่อยนะไม่เหนื่อยแล้วเดี๋ยวมันวุ่นนะครับดังนั้นก็ทำอะไรที่มันเหนื่อยๆหน่อยก็ดีเนาะแล้วก็ต่อมาฮะเรื่องของเสน่ห์คนราศีเมษนะครับวันนี้เสื้อผ้าสีเรียบๆครับเรียบง่ายใช้สีมงคลแต่แบบสีแบบไม่ต้องรายเลยเยอะนะครับประมาณนี้แหละแล้วก็วันนี้แต่งหน้าอ่อนๆนะครับต่อมาชาวราศีพฤษภนะครับวันนี้เสน่ห์คนราศีพฤษภครับเสื้อผ้าครับวันนี้สีเข้มๆนะเน้นความเข้มแต่งหน้าใครให้แต่งหน้าวันนี้แต่งหน้าอ่อนๆนะครับแล้วก็กิจกรรมที่ทำนะครับในวันนี้ยังต้องระมัดระวังนะครับเรื่องของค่าใช้จ่ายมันจะมีค่าใช้จ่าย1 2 3 4นะครับหลากหลายอย่างจำเป็นทั้งนั้นเลยก็เลยกลายเป็นว่า แต่มีคนช่วยเหลือนะอาจจะมีคนช่วยแชร์ช่วยเหลือหรือว่าช่วย support อะไรบางอย่างนะครับเพราะฉะนั้นจะว่าแบบเราจะ อับจนหนทางในการแก้ปัญหาเรื่องการเงินก็ไม่นะครับเดี๋ยวมันจะมีวิธีแก้แล้วก็เผื่อมีโชคฟลุกด้วยนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายวันนี้เกี่ยวกับเรื่องของลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงอยู่ดีก็สูงขึ้นมาเฉยเลยนะครับหรือไปเที่ยวอะไรเงี้ยนะฮะบางคนไม่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงก็จะไปเที่ยวหรืออะไรที่มัน entertain ส่วนตัวค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของความสุขส่วนตัวค่อนข้างเยอะเนาะโอเคนะครับก็ยังหมุนได้ทันแหละแล้วก็ต่อมาชาวราศีเมถุนนะครับเมถุนเสื้อผ้าวันนี้ two-tone 2สีครับแล้วก็วันนี้แต่งหน้านะครับแต่งหน้าเข้มๆได้นะครับจะดีพิเศษเลยแหละแล้วก็ระยะนี้นะถ้าใครที่จะไปไหนมาไหนนะครับทำงานหรือว่าจะทำกิจกรรมใดก็ตามเนี่ยต้องระมัดระวังตัวเองป่วยไข้ไม่สบายได้ง่ายต้องระมัดระวังเจอหรือว่าคนที่เขามีเชื้อนะครับ ผ่านหรือว่ามีเหตุให้ปฏิสัมพันธ์อะไรต่อกันมันเราก็ต้องป้องกันของเราเต็มที่ 100% แหละนะครับแล้วก็อย่างนะครับในช่วงนี้ความรักดีเพราะนั้นคุณจะคุยหรือว่าทำอะไรกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องความรัก happy มีความสุขแน่นอนนะครับวันนี้ก็โอเคเนาะแต่ว่าไม่ใช่ว่าทำอะไรกับเขาก็ได้นะครับไม่ครับกูก็นี่แหละคุณรักก็รักแล้วก็คุยหรือจะสอนหรือว่าจะเป็นที่ปรึกษาอะไรก็โอเคนะครับ โอเคจบละนะครับขอบคุณที่ติดตามนะฮะก็มีอะไรก็เขียนมาคุยกันข้างล่างได้ครับใครอยากทักทายอะไรนะครับโอเคไปแล้วครับใครที่ฟังคลิปนี้กลางคืนนะฮะนอนหลับสบายขอให้นอนหลับฝันดีครับส่วนใครที่ฟังคลิปนี้นะครับในช่วงเช้าหรือกลางวันนะครับหรือบ่ายๆนะครับก็ขอให้ทำสิ่งใดนะครับสำเร็จสมปรารถนาครับอะไรที่ยากๆขอให้ง่ายครับเป็นกำลังใจเสมอครับพักผ่อนบ้างเด้อสวัสดีครับ